بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกท่านนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ ชีวิตของคนเรานะมันจะต้อง ต้องไต่เต้านะครับชีวิตของเราต้องคืบไปข้างหน้า ต้องเดินหน้านะครับไม่มีใครอยากถอยหลัง ไม่รู้จะมีคนเดินถอยหลังหรือเปล่าแต่ว่า เราจะต้องเดินหน้าครับ และเดินหน้าไปอย่างมีความหวังเดินหน้าไปอย่างมีความเข้าใจเดินหน้าไปอย่างมีความตั้งใจ ว่าเราจะเดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้องบนแนวทาง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนั้นบอกกับเรานะครับแล้วก็สอนเราโดยมีแบบฉบับด้วยนะเราไม่เดินเองนะครับ ถ้าเราเดินเองเราเดินสเปะสปะนะครับแต่เราเดินโดยโดยมีแบบนะฮะว่าเดินแบบไหนเดินอย่างไรนะฮะถึงจะถูกต้องตรงแล้วก็ไม่เสียเวลา นะครับเราเรียกว่าต้อง ให้นะฮะเวลาที่จำกัดนะครับเราต้องรีบเพราะเวลาของเรามันน้อยไง ชีวิตมนุษย์เนี่ยมันน้อยนะเวลาที่เราอยู่ห้าสิบปีหกสิบปีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเวลาที่สั้นมาก และช่วงท้ายๆของมันเกียร์มาก็จะเหลือแค่นี้แหละครับ นะอายุของคนนะไม่เกินห้าสิบเนี่ยเดินไม่รอดแล้วนะ บางคนสี่สิบห้า สี่สิบนี่ก็ เอ่ออะไรนะฮะเดินไม่ตรงแล้วนะ มันเริ่มน้อยลงจริงๆนะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นแล้วก็เข้าใจเพราะฉะนั้นเมื่อวันเวลามันเป็นแบบนี้เราควรจะทำอะไรนะครับก็หันกลับมาดูว่าเราจะแก้ไข แนวทางวิถีชีวิตของเราแบบไหนได้นะครับ ท่านนบีมุสลิมนั้นพูดไว้อีกนะครับเมื่อวันก่อนนี่เราบอกไว้ว่าสวรรค์นั้นมีจริงใช่ไหมครับท่านนบีก็ยังเน้นวันนารฮักกุน นรกก็มีจริงครับนะ นรกก็มีจริงด้วยนะครับ และคนเชื่อไหมว่านรกมีจริง นะแต่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเชื่อนะ นะครับเพราะว่านรกมีจริงเป็นยังไงคนถามนะไฟร้อนไหม นรกนั้นถูกลงโทษแล้วเป็นยังไงอะไรอย่างโอ้โห คำถามเยอะกว่าสวรรค์อีก นะครับคำถามของคนชาวนรกคนที่ไปนรกเยอะนะ ไอ้ที่ถามเนี่ยอยากไปหรืออยากอยากไม่ไปไม่อยากไปเอาไง นะครับบางคนถามเนี่ยเพื่อไม่อยากไปหรือถามเพื่ออยากไปหรือถามเพื่อหาทางป้องกันว่าเราจะป้องกันนรกแบบไหนอย่างไรนะครับมันเป็นแง่คิดหลายอย่าง นะ เราบรรดาซอฮาบะห์ถ้าเราไปทบทวนดูนะครับคำถามของคนเหล่านี้เขาถามเรื่องไปสวรรค์นั่นเลยนะ เพราะเขาอยากทำไง นะครับทำยังไงอามันที่ดีที่สุดทำยังไงอามันที่ประเสริฐที่สุด นะครับทำยังไงจะไปสวรรค์ เนี่ยเขาจะเขาจะถามเพื่อเพื่อปฏิบัติแต่เชื่อว่าเวลาเราถามเรื่องของนรกเนี่ยนะครับ เรา จะป้องกันเนี่ยเดี๋ยวบางคนถามว่าถ้าเราจะไปที่เที่ยวบาร์ไนท์คลับได้ไหมครับไปดูไปดู อยากไปไปดูเฉยๆนะครับมันไม่เฉยนะลองไปดูเนี่ย นะครับมันอยู่ไม่ได้มีอาการ ต่างๆนานามากมายนะครับที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น <coughs> เราสิ่งเหล่านั้นเราอยากจะห่างไกลมากกว่า ในอายะกุรอานเนี่ยพูดถึงเรื่องของไม่ดี <coughs> ของที่ไม่ถูกต้องเนี่ยให้ออกห่างเนี่ยอย่างเช่นซีนาเนี่ยนะครับเราเห็นว่า หรือว่าเหล้าการพนัน นะครับ ให้ออกห่างให้ไกลฟัชตานิบูให้ออกห่างให้ไกล นะครับอย่าเข้าใกล้ เพราะว่าของไม่ดีเหล่านี้มันมีแรงแม่เหล็กต้องบอกว่ามีแม่เหล็กนะ มันจะดูดดูกับเราเลยนะครับ เหล้าเนี่ยนะครับเราเห็นว่าทำไมวันนี้เราบอกว่าเหล้าเนี่ยเป็นอันตรายแต่คนก็ยังดื่ม นะครับตับจะแข็งบ้างนู่นนี่นั่น นะเส้นเลือดจะเสียหายหรือว่าจะมีความดัน นะเราก็ยังดื่มนะ เราก็ขายด้วยนะครับ นะแล้วแล้วอะไรที่เขาเกิดความกลัวไหมท่านนบีบอกว่างี้ว่าอันนาฮักกุลเนี่ยพูดให้กลัวนะ ไม่ใช่พูดให้ทำ นี่บางคนเข้าใจผิดว่าคิดว่าพูดให้ทำหรือเปล่าไม่ใช่ ท่านนบีบอกว่าพูดให้เกิดความกลัวนะครับนรกอันตรายนะร้อนแรงนะ น่ากลัวนะครับทรมานด้วยยาวนานด้วยนะไม่ใช่ว่าทรมานแป๊บเดียว นะครับมันไม่เหมือนในโลกนี้ที่เราไม่สบายเดี๋ยวเราก็หายใช่ไหมกินยาบ้างนะครับหรือว่า มีการอะไรพักผ่อนก็หายได้ แต่นรกเนี่ยลงไปแล้วนี่นะครับ มันกลับยาก นะแล้วมันทรมานสุดๆสุดๆของที่สุดเลยนะ นะนี่เราไม่ยังไม่ได้ไปแต่ว่า จากการเรียนรู้ศึกษานะครับศึกษาเรียนรู้แล้วเนี่ยเราก็รู้ว่านรกนี่มันอันตรายจริง แล้วก็อย่าไปอย่าเข้าใกล้นะครับ เรื่องซีนานี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ยนะลาตักระบุซีนาอย่าเข้าใกล้การซีนา แต่มนุษย์ก็ยังไปนะเพราะรู้สึกว่ามันสนุก มันดีมันท้าทายใช่มนุษย์ชอบแบบนี้นะชอบท้าทายขี่มอเตอร์ไซค์นี่ไหมท้าทายตู้มเดียวฮะตายเลยท้าทายมั้งและถามเราไปไหนอะนะครับ เราจะไปไหนถ้าชีวิตเราต้องจบแบบนั้นนะครับสิ้นชีวิตในสภาพดังกล่าวนะ โดยที่เรายังเรายังไม่ได้ทำอามัลอิบาดะห์เรายังขาดนู่นขาดนี่มากมายเส้นทางไปสวรรค์ของเราเรียกว่าแคบลงนะแต่ว่าเส้นทางไปนรกมันเยอะเพราะฉะนั้นเราบอกให้เกิดความกลัว นะครับในการที่เราทั้งหลายนั้นจะ ไปกระทำในความผิดในสิ่งที่เราสั่งห้ามนะครับเรื่องที่เราห้ามเนี่ยครับก็คือเรื่องที่อารมณ์ของมนุษย์อยากไป นะครับมนุษย์มีความอิจฉาริษยาอันนี้ห้ามนะ นะครับอย่าไปเนี่ยใส่ร้ายป้ายสีนะครับโกหก นะครับนี่เรื่องของลิ้นเนี่ยนะต้องระวัง นะครับเรื่องของมือก็อย่าไปทุบไปตีไปเข็นไปฆ่าเขาไปทำร้ายเขาไปเอาทรัพย์สินเขานะครับอย่างนี้เป็นเรื่องของมือนะครับเรื่องของมือเรื่องของเท้านะครับมันก็เกิดขึ้น เรื่องของสติปัญญาก็คือเราอย่าวางแผน นะฮะวางแผนในการที่จะดิสเครดิตคนนั้นวางแผนที่จะทำลายคนนี้นี่เป็นข้อห้ามหมดนะครับ ไม่ว่าสติปัญญาไม่ว่าจะเป็นลิ้นนะไม่ใช่มือมือเท้าทั้งหมดเนี่ยถูกสกัดกั้น ไม่ให้กระทำด้วยกับการกลัวอัลนรกหรือว่ากลัวการลงโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺกล่าวไว้ในอายะห์กุรอานอินนะอาซาบะชะดีดอาซาบของมันรุนแรงนะ นะครับใช้คำว่ารุนแรง เพราะฉะนั้นรุนแรงเนี่ยขนาดไหนนะครับ นะแม้กระทั่งบางคนบอกว่าลงไปในหลุมฝังศพนะครับจะถูกบีบด้วยด้วยซี่โครงบีบด้วยด้วยอะไรนะแผ่นดินจะบีบซี่โครงซ้อนกัน ดูถึงมนุษย์จะไม่ค่อยกลัวนะ ยังยังทำผิดอยู่มันน่ากลัวจะตายนะพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายหลีกห่างให้ไกลครับจากนรกแล้วเราจะปลอดภัยเพราะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราบอกว่าวะกินาอาซาบันนารอัลลอฮ์จงให้เราขอทรงได้ทำให้เราห่างไกลจากไฟนรกด้วยก็หวังว่าพี่น้องเรานั้นจะห่างไกลจากไฟนรกแล้วกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮ์ด้วยสวงสวรรค์ที่พระองค์เตรียมไว้ให้จากกันตรงนี้ครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับครั้งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อามีน มูซาอันนัดวี
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์